ดีกว่าตัวเนี้ย
สวัสดีค่ะพี่นิดมาอีกแล้วนะคะ
นี่เดี๋ยวเราแต่งอันนี้เป็น drift ขวาให้ดูนะครับ ว่าอุตส่าห์มากับที่แต่งสวยๆนะฮะ
แดนแดน เพราะว่า เราเรียนรู้เนี้ยสองคลิปเลยแล้วก็แบ่งปันสองคลิปเลย
ตอนนี้อุตส่าห์ มีตังค์เมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะไป
นะทุกคน อ่า
แต่งแต่งเลยสวยๆนี่ยังจนอยู่นะฮะ
อ่าคือแบบว่าจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มาแล้วมันเกิดผลลัพธ์
ตังค์แต่งรถ
ได้ทุกอย่าง เราก็ไม่รู้จะเก็บเป็นความลับทำไมเนาะ
มันจะ drift ได้ดีขนาดไหนวะ
แล้วทีเนี้ย
ดูสิ
คือยังไงอะ
เวลา drift แล้วมันจะเป็นยังไง
คือเมื่อมันเมื่อวานไม่ได้มัน
เป็นอย่างนี้เหรอ
ติดภารกิจหลายอย่าง
drift อะ
เราก็เลยไม่ได้อัดคลิปแบ่งปันเลย พี่ก็เลยจะอัดวันเดียวเลยนะคะ
มันมันมันค่อนข้างที่จะขับยากนะ
วันนี้คือการ ทิ้งห้าสิ่งเนี้ยนะคะ จะทำให้เราอ่ะ
โอ้โหหมุนตลอดเวลาเลย
ประสบความสำเร็จได้ค่ะทุกคนครูบาอาจารย์ไม่บอกว่าอย่างนั้นค่ะนะแม่ครูสิตาบอกว่าอย่างนั้น
เป็นลูกข่างเลย
ตั้งหลายรอบ
แต่มันก็จริงนะ
ดูดิ
เป็นเหมือนกันค่ะนะคะ เคยเป็น
หมุนเป็นลูกข่างเลยอ่ะ
ทุกวันนี้เลยบอกเองพอแล้ว
โอ้โหรถสวยๆอ้าว
จะไม่พูดถึงอดีตแล้ว
อ้าว
จะไม่พูดไม่ว่าจะเรื่องราวอดีตดีหรือไม่ดีจะไม่พูดถึง
ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว นี่แหละ
หนึ่งในสามเดือนฉันจะตั้งหน้าตั้งตาทำปัจจุบันให้เพื่ออนาคตตั้งใจทำคลิปบอกกับตัวเองเลย
เราไป เราไปขับขี่ดีกว่า ไหนแข่งเปล่า ไปผมว่า
ว่าจะตั้งใจทำคลิปให้มีความสุขแล้วก็ลง YouTube เยอะๆทำเพจ
เฮ้ยนายมาชนรถเราทำไมอ่ะ
ทำเพจทุกวันทำคลิปลงเพจทุกวัน
อะไรวะ
ลง TikTok ทุกวัน
อ้าวมันไม่แข่งกับเรา มันไปแข่งกับคันนู้นเฉยเลย
การสร้างตัวตนในปัจจุบันเนี่ยดีมาก
อ่าไม่ได้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจอดตรงนี้ดีกว่า
เราอย่าเพิ่งขาย
จอดโชว์จอดโชว์เราจะลงจากรถดีไหมไม่ลงดีกว่าเดี๋ยวโดนขโมยรถเหมือน
ให้คนรู้จักเราก่อนให้คนเขามารักเรามากๆก่อน อ่ะ
part ก่อนๆลง
ช่วยเหลือคนอื่นก่อน เดี๋ยวถึงเวลา
ลงรถปุ๊บ
ขายได้
แม่งมีคนขโมยรถเราเฉยเลย
ขายได้เยอะด้วย นะคะเชื่อพี่นิดเถอะนะคะ
โอ้อุตส่าห์เอารถสวยๆมาเอารถแรงๆมาไม่ได้แข่งกับเขาเลยอ่ะ
เพราะว่าพี่นิดเคยเรียนรู้กับครูครูสิตาแล้ว
เสียดายมากเลย
พอเรียนรู้จบแล้วเข้ามาขายอ่ะ
มีคนมาชนท้ายรถผมด้วยเนี่ย
ขายง่ายมากเลยค่ะนะคะ
น่าดูเลยเนี่ยอยากแข่งเนี่ยตอนนี้อยากแข่ง
อ่ะเพราะว่าการที่วันนี้มันมี
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่มีใครแข่งไม่เป็นไร
กล้องอัดคลิปใช่ไหมแล้วก็การไลฟ์สดอ่ะ
เพราะเกมกากมากขึ้นชื่อก็บอกอยู่ว่ากากมากขึ้น
มันจะมีโอกาสที่ทำให้ลูกค้าเชื่อถือเชื่อใจเราได้มากขึ้น
เออจอดโชว์แล้วกันมาเออแต่ผมผมขอไม่ลงจากรถนะเพราะว่าเดี๋ยวมีมีคนที่แบบว่า
จากการที่เราออกหน้ากล้องบ่อยๆเอ้ยทำไม ทำไมผู้หญิงคนนี้มั่นใจตัวเองจังเลยทำไมผู้หญิงคนนี้กล้าจังเลยอ่ะ
ที่แบบ ปลดล็อกรถอ่ะปลดล็อกรถทุกคันอ่ะ
เขาเป็นใครเขาจะอยากรู้เราเขาอยากจะแบบ
จะเอารถเราไปแข่ง มันจะเอารถเราไปขับนะครับผม
อืมนะคะ อ่ะมาค่ะวันนี้นะคะพี่นิดก็จะ
ฉะนั้นเราเนี่ยผมขอจอดเฉยๆหน่อยแล้วกันหรือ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 ว่าเราจะลงดีไอ้ตอนนี้ผมจอดรถแล้วมันมีอะไรขึ้นมาไม่รู้อะ
มาแบ่งปัน ห้าสิ่งเนี้ยที่มันจะฉุดรั้งให้เราไม่ไปไปไปถึงเส้นชัยที่เราเขียนเป้าไว้ค่ะ
นี่ไงวัดทูเลส
คือการจริงพี่นิดแบบโหทำไมวะต้องพูดถึงแต่อดีตจังเลยจนทุกวันนี้พอแล้วตั้งหน้าตั้งตาทำปัจจุบันให้ดีที่สุดจะขายอะไรก็โฟกัสที่ขายอันนั้นแหละนะคะ
ไปครับผมสี่ร้อยสองเมตร นี่ ของแข่งของแข่ง
บอกกับตัวเองเลยค่ะหนึ่งค่ะ คือการทิ้งอดีตค่ะ
มาครับ ไปครับจังหวะนี้ยามาต้าออกตัวไปครับโอ้โห
การทิ้งอดีตคือทุกเรื่องของชีวิตเลยนะโดยเฉพาะเรื่องงานก็ได้นะสำหรับพี่เน้นเรื่องงาน
ยังนำอยู่ครับ
อ่ะ
นำอยู่ครับ
อดีตอะที่ยอดขายอย่างงู้นอย่างนี้เออขายดีมาก
และตอนนี้ก็เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ถ้าปัจจุบันเราซบเซาก็ไม่ได้นะ
แทบไม่ทันเลยทีเดียว เอ้า
ก็ไม่ต้องพูดถึงมัน
เฮ้ย
เคยไหมอดีต
ทำไมทำไมมันขึ้นว่าผมแพ้วะ
แฟนหนูอ่ะนอกใจหนูอ่ะ พอเราคิดซ้ำๆว่าเขานอกใจเราผลสุดท้าย
งงเลย มาทีทวนก็
อนาคต เขาก็นอกใจเราจริงๆ
เมื่อกี้เหมือนผมเข้าเส้นชัยก่อนนะแต่แบบ
เพราะเราพูดซ้ำๆ
ทำไมผมแพ้วะ
แฟนเรา
เนี่ยคอยดูนะ
อย่างนู้นอย่างนี้พูดไปก่อนแล้ว
เนี่ยผมเข้าเส้นชัยก่อนนะ
บางทีอ่ะเขาไม่ได้เป็นเยอะพูดไปเยอะเลย เอาไปเอามาเขาเป็นจริงๆ
เอาแพ้เฉย
เนี่ยเห็นไหม มันคือกฎแรงดึงดูดจริงๆค่ะทุกคน
งงไหม
ทิ้งมันไปซะอดีตอะ
งงดิ
ที่มันไม่ทำให้เราอะ
ผมนี่ยังงงอยู่เลยว่าเอ้า
มีชีวิตที่ดีเลย
เราแพ้ได้ยังไงวะ
แล้วก็มาโฟกัสที่ปัจจุบัน ปัจจุบันเราทำแบรนด์ไหน
โอเค ชาร์จชาร์จชาร์จ
เราก็โฟกัสสินค้าที่มีอยู่แล้วรักขอบคุณสินค้าเราแล้วก็ตั้งใจตั้งใจทำเลย
โอเคครับ มาดูที่ว่าเราจะสู้ไหวเปล่า go
เดี๋ยวมันก็จะมีวันนั้นของเราอะ อ่ะนะคะ
ไปไปยิงยาวยิงยาว
คือการทิ้งอดีต ข้อที่สอง
เนี่ยคือแบบเรานำมานะนำมาเยอะเลยแหละ
คือการทิ้งความกลัวนะคะความกลัวเป็นยังไง
พอเข้าเส้นชัยปุ๊บเป็นไง
เออ เหมือนวันเนี้ย
พอเข้าเส้นชัยปุ๊บแพ้เลย
เราเคยขายมาหลายแบรนด์ใช่ไหม ขายมาหลายแบรนด์แล้ว
โอ้
เอ๊ะ จะขายแบรนด์เนี้ย
เอองงไหม
จะเป็นเหมือนแบรนด์ที่แล้วไหมจะขายดีไหมจะขายได้ไหมอ่ะ
สงสัยมันมันปิงนะระบบมันน่าจะปิงน่าดู
แล้วจะขายให้ใครอ่ะ
โอ้แพ้เลยอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เคยเป็นไหม
เสียเซลเลยอ่ะ
แล้ว
คนหล่อแพ้ได้ไงเลยครับ
ลงทุนไปแล้วอ่ะ มันจะเจ๊ง มันจะ
รู้สึกว่าตอนผมจอดรถอ่ะมันมีระบบอะไรขึ้นมาไม่รู้ว่าทำไม
เป็นเหมือนแต่ก่อนอีกไหมอ่ะเห็นไหมเราตอกย้ำอดีตอ่ะ
ทำไมมัน
เรากลัวไปก่อนแล้วอ่ะ
ขึ้นมาเนี่ย
เรายังไม่ทันจะลองทำเลยอ่ะ
เอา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 
ทั้งที่ว่ามีแนวทางเพื่อจะทำให้เราประสบความสำเร็จ บอกเลยว่าเนี่ยคือแนวทางที่ดีมากแต่ก่อนพี่นี่ก็ไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เลย
เกมนี้เป็นเกมขับรถที่แบบว่าค่อนข้างที่จะสมจริงมากเลยนะ
เรารู้แต่เพราะว่าเราตั้งใจทำตั้งใจทำทำสม่ำเสมอ
สมจริงเลย
โอเคครับจอดรถ
เดี๋ยวก็ขายดีมันก็ขายดีจริงๆแหละ
สมจริง
แต่ทีเนี้ย
เออเวลา
จอดรถ
อัน
จอด
สวยๆ
นี้มันคือ
รถ
ก่อน
ความ
ชนเลยนะ
นะครับผม
ความรู้สุดยอดเลยอะทุกคน
อ่าจอดรถแล้ว
มันเปลี่ยนรถไม่ได้
เหมือนกัน
ก็เมื่อ
เลย
นะคะความกลัวนี่คือยกตัวอย่างกัน
กี้เนี้ยมันมีมันมีอะไรขึ้นมาไม่รู้อะ
โหอยากได้แบบแบบเนี้ย
วันนี้เรายังไม่ได้เห็นผีเลยอะ
แล้วผม
แต่เรากลัวไปก่อนแล้วอะ
โอ้ตำรวจเว้ย
ไม่รู้มันคืออะไรนะทุกคนไหนลงจากรถก่อน
ทั้งที่เราไม่รู้ว่าผีมีอยู่จริงหรือเปล่า แต่ในใจไม่ได้ลบหลู่นะ
แล้วก็ล็อกรถให้เรียบร้อยนะครับ
พี่ก็ไม่เคยลบหลู่หรอกนะคะหรือสิ่งที่มองไม่เห็นไม่เคยลบหลู่เลยค่ะนะคะ
ผมแน่ใจว่าคันนี้มันเปิดฝากระโปรงได้เปล่าเปิดไม่ได้นะครับผม
นับถือตลอดค่ะนะ
เสียดายเปิดฝากระโปรงไม่ได้นะเฮ้ยผมอยากแข่งกับคันนี้มากเลยอะ
นั่นแหละเหมือนกัน เรากังวลไปก่อนแล้วเรากลัวไง
คันนี้ลายลายมันสวยนะเนี่ย
อะ
ลายถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ลองขายดู มันอาจจะเป็นแบรนด์ใหม่
ไม่รู้ไปทำที่เกมกาช็อปหรือเปล่า
ที่ดีกว่าเดิมก็ได้ มันอาจจะเป็นงานที่เสริมงานรายได้เสริมที่แบบ
เฮ้ยอย่าขโมยรถกูนะเว้ย อย่าไม่แต่จะคิดเชียวนะ
ทำให้เรามีเงินเก็บมากขึ้นก็ได้ถ้าเรากล้าคิดกล้าทำ
อย่านะอย่านะ กูล็อกนะ อย่าพึ่งนะเฮ้ยผมอยากแข่งกับตำรวจนะ
นะคะ ทิ้งความกลัวไปซะแล้วก็ตัดสินใจ
หาตำรวจแข่งแม่งเลยเนี่ย
ตั้งใจทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เพื่ออนาคตของเราค่ะนะคะ
โอ้ไม่มีใครแข่งกับผมเลยอะ ทำไมอ่ะ
ข้อที่สาม
ทำไมไม่มีใครแข่งกับผมเลย
คือความไม่มั่นใจค่ะ
ผมทำอะไรผิดอ่ะทำไมไม่มีใครอยากแข่งกับผมเลย
เคยเป็นไหม ไม่มั่นใจเลย สั่งสินค้ามาแล้วอ่ะ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเออมาสี่ร้อยสองเมตร
ฟรีออเดอร์ไปแล้วอ่ะ ใช้อย่างเดียว
มาครับ เจอกับซูป้านะครับผมสี่ร้อยสองเมตรนะ
แต่หนูอยากมีเงิน เข้าบัญชีเหมือนที่พี่นิดพูดว่าเงินไหลมาเทมาทำไง
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยรถอะไรวะเมื่อกี้
แล้วหนูจะมีเงินไหลมาเทมาได้ยังไง
แวบมา อ๋อมี burn ยง burn ยาง
ถ้าเมื่อตัดสินใจฟรีออเดอร์ไปแล้วค่ะ
อ๋อน่าซูป้า
ก็ต้องกล้าทำค่ะ
burn ยางครับผม ชื่ออะไรวะเนี่ยเคครับเหรอ
ทำยังไงถึงจะให้เรามั่นใจค่ะ วันนี้ใช่ไหม
มาดิครับ
เหมือนพี่นิดเนี่ย เราไม่ได้มีชุดสวยๆอะไรเยอะแยะ
พร้อมลุยครับ
เราก็ซื้อเสื้อผ้าราคาถูกมาใส่อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ มันก็ดูดีขึ้น
แปดหกเบียร์เส้นเจอซูป้าครับไปครับ
เราใส่ ใส่เสื้อผ้าตามสไตล์ไหนก็ได้
let's go จังหวะนี้ครับโอ้โห
ที่เราต้องการใส่เสื้อยืดตัวหนึ่งกางเกง
โอ้มันไปนู่นแล้วอ่ะโอ้โหมันแรงกว่าเราอ่ะ
ขาสั้นตัวหนึ่งก็สามารถออกมาไลฟ์สดได้แล้ว เราเอาตามที่เรามี
โอ้โหเข้าเส้นชัยไปแล้วเรียบร้อย
หรือบางทีอ่ะ
เย้
เรามีงบเท่านี้เราทาแปะปากแดงไว้ก่อนก็ได้
เก้าจุดแปด
หรือทาไม่ต้องแต่งหรือเขียนคิ้วเนี่ยคือการแต่งหน้าแต่งตา
ไป แปดหกเอา เอาป้าไม่ลงอ่ะโอ้
มันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
ไปจอดรถสวยๆน่าน่าจะ work กว่านะครับผม
สวยทีละไอ้แต่
ครับ
เปลี่ยนปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเอง
วอนทูเมทูเฟนอ๋อมีแจกเพื่อนด้วย
วันละนิด เพื่อทำให้เรามั่นใจในตัวเองแต่ก่อนพี่นี่ก็เหมือนกัน
เคครับ อ่ายินดีต้อนรับนะครับเคครับ
เฮ้ยมันเป็นเหมือนครูว่าจริงครูบอกว่าอยากมั่นใจใช่ไหม
เคครับนี่พันหกร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าก็ไม่แรง
ต้องแต่งต้องพัฒนาตัวเองในการ
เหลือแค่เราแค่แปดร้อยม้าเองมั้ง
เสริมความสวยให้ตัวเองมากขึ้นในแต่ละวันใช่ไหม
ไม่แรงครับรถเรารถเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
แต่พอเราไม่แต่ง
ไอ้นี่ก็เบิ้ลรถจังเลยเนี่ยเบิ้ลทำไมอ่ะนะอยากแข่งเหรออยากแข่งเหรอ
ไม่อยากจะออกมาไลฟ์สดเลยทุกคน แต่พอเราแต่งเสร็จปุ๊บ สวยหรือไม่สวยแต่เรามั่นใจในตัวเองอ่ะ
เบิ้ลทำไมอ่ะสามห้าศูนย์เนี่ยมาดิ
เราก็กล้าที่ออกจะมาไลฟ์อ่ะ
ร้อยสองเมตรมา โอ้โหโอ้โห
เพื่อจะมาแบ่งปันอ่ะ ทุกคนเหมือนกัน
มาครับเจอกันสามห้าศูนย์เนี่ยครับผม
ใครๆก็ทำได้ มีชุดเท่าไหนก็ใส่เท่านั้นแหละนะคะ
มาดูว่าใครมันจะเร็วในจะรถกว่ากัน
ขอแค่ใจอ่ะ
แหม
เราเกินร้อยสักอย่างยังไงเราก็ทำได้ค่ะนะคะ
มี burn ยางมี burn ยางมี burn ได้เหมือนกัน burn ได้เหมือนกันนี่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 
เราเชื่อครูเกินร้อยเราตั้งใจทำในสิ่งที่ครูสอนมาแล้วเอามาแบ่งปันยังไง
เอาเฮ้ย เร็วน้ำมันจะหมดแล้ว
ชีวิตเราก็จะดีขึ้น
เดี๋ยวเข้าน้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย
ข้อสี่ค่ะนะคะ
โอเคครับพร้อมสาม
คือการ ทิ้งข้ออ้างค่ะ
สองหนึ่งไป โอ้โห
อ้าง อ้างไม่มีเวลาบ้างแหละ
แรงกว่าเราเยอะเลยว่ะ หกแปดหกตามไม่ทันครับ
เลี้ยงลูกก็เหนื่อยแล้วจะเอาเวลาไหนมามามานั่งโพสต์มาขายล่ะ
น้ำมันก็จะหมดแล้วนะฮะ
หรือบางทีอ่ะ
เก้าเจ็ดกับแปด
โอ้ยเศรษฐกิจอย่างงู้นอย่างนี้ อ้างนู่นอ้างนี่สารพัด
รถเรานี่มันแรงใครไม่ไหวจริง
รอแล้วรอเล่า
เครื่องเราแรงไม่พอนะ
ผลสุดท้ายค่ะ ไม่ได้ทำ เวลาผ่านไปหลายปีแล้ว
ดวงตา
ชีวิตเราก็เฮ้ย
สำคัญกับคุณมากแค่ไหน
ทำไมกูถึงไม่ไม่ไปถึงไหนกับเขาสักที
รักดวงตากับดี
นั่นแหละ เราจะมากังวลอย่างเงี้ย ทำจนกว่าเราจะได้ในสิ่งที่เรา
ตำรวจนี่ด้วย อะไรเนี่ย
ตั้งเป้าไว้ค่ะ
โดนตำรวจปรับเหรอสองพัน
ไม่ต้องไปกังวลมันเลยว่า เออเงินล้านจะได้ตอนไหน
เฮ้ย
ถึงแม้ว่าเราจะทำไม่ได้ตามเป้าเรา
ตำรวจปรับว่ะทุกคน
แต่เราก็ทำทำทำจะไม่หยุด
เฮ้ย
ไม่ต้องหยุดอ่ะแต่ในใจให้เรารู้สึกไปเลยว่า
คุณถามรถนี้มันนั่งของแท้ว่ะ ครับ
อีกไม่นานหรอกนะ
จอดรถหน่อยจอดรถหน่อย
เป้าหมายที่ฉันเขียนไว้ได้แน่นอน
แต่ผมเล่นเกมเนี้ยผมชอบนะผมชอบแบบว่าทาง
คอยดูนะ จะจัดให้นะคะ คุณเคยไหม
ปีกแข็ง
อ่ะยืมเงินใครอ่ะเหมือนพี่นี่แหละเคยไปยืมเงินเพื่อนมาเนี่ย
ไม่ค่อยแบบว่าจอดโชว์เยอะเท่าไหร่นะเพราะ
พี่ตั้งเป้าไว้เลย
จอดรถโชว์ที่ไรมันรถรถมันหายทุกทีอ่ะ
เนี่ยอีกหนึ่งในสามเดือนเนี่ย คืนเงินทุกคนเลย
มันมี
คืนจริงๆค่ะ
มันมีคนขโมยรถเราตลอดเลยนะ
นะคะ ไปยืมเงินเข้ามาห้าร้อยพันอะไรเงี้ย
แต่ถึงถึงจะล็อกแล้วก็ตามนะมันจะมีพวกที่แบบเติมตังค์
อีกหนึ่งในสามเดือนเนี่ย ฉันจะหาเงินคืนพวกแกให้ได้
เติมตังค์แล้วแบบว่า
คืนได้จริง
เออมันมันจะสามารถปลดล็อกได้ได้ทุกคันนะ
วันนี้ เราไปยืมใครเข้ามาก็คือบุญคุณของของของ
ประมาณนั้นเฮ้ยตำรวจนี่หว่า เคครับเป็นตำรวจเหรอ
ของเรานะเขามีเมตตาเราอะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
แต่ถึงเวลา
อ๋อคุณเคครับนี่เขาเป็นตำรวจนะครับผม
เรารับปากเขาไว้แล้วอะ
ส่วนผมนี่เป็นขี้ยานะ
เราต้องหาคืนให้เขาได้อะหนึ่งในสามเดือนอะ เราก็ต้องตั้งใจอะทุกคน
นี่รถขี้ยาน่าจะสวยกว่ารถตำรวจหน่อยนะครับผม
นี่พูดนอกเหนือจาก
คนที่ชื่อรถขนยาบอกตัวปลอม
ที่แม่ครูสอนหน่อยนะคะ เพราะว่าเรื่องความ
เฮ้ยแต่นี่แต่แต่คันนี้สวยดีว่ะ
ไม่มั่นใจอะ
สามารถสูงแซดคันนี้เนี่ย
นะคะ
หลายเท่ดีหลายเท่ดี
เออข้ออ้างนะคะ
ช่วงนี้ผมว่าคนน่าจะเล่นสามารถสูงแซดเยอะนะเพราะว่ามันเป็นรถที่เพิ่งมาใหม่ขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งพอส
ต่อมาค่ะนะคะ คือ
พอสนายนายจะปี้รถเราไม่ได้นะ
การที่ไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาตัวเองเลยนะคะ ไม่ชอบเรียนรู้อ่ะ
นายนายนายจะมาปี้รถเราอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ชอบพัฒนาตัวเองอ่ะ เอาแต่หนูอยากประสบความสำเร็จอ่ะหนูอยากมีเงินเยอะๆอ่ะหนูอยากมีเงินไหลมาเทมา
เฮ้ยถ้าพอสผสมดี อาร์ แซด มันจะกลายเป็นอะไรวะ
มันเป็นไปไม่ได้ ว่าเราจะมานั่งโปรแกรมจิตถูกหวยอ่ะ ทั้งปีทั้งชาติ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดว่าปอร์เช่ผสมผสมกับโตโยต้ามันกลายเป็นอะไรวะเนี่ย
ไม่เสียดายเงินหรอ เงินที่ได้มา จากการโชคดีเนี่ย ถ้าคนที่ประสบความสำเร็จค่ะนะคะ คนที่รวยๆจริงๆก็ตัวอย่างเช่นนะคะลุงอิชิตันนะเนาะ
ฟังเสียงหน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับเขาดีกว่าโหลโหลสโลโจ๊ะโจ๊ะ
แล้วก็มี เสี่ยที่เป็น ซี พี แล้วก็
เฮ้ยมีคนแอดเพื่อนเราอ่ะ
ทำอะไรนะสาลายอ่ะต๊อปนะคะ ที่ประสบความสำเร็จด้วยการเขาบอกมาบอกเลยว่า
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ ไม่เห็นมีใครตอบกูเลย ผมอยู่คนเดียวอ่ะเนี่ย
ใช้ความสุขนำทางถึงจะประสบความสำเร็จ
ไม่มีใครตอบผมเลยอ่ะเนี่ยมึงบอกกูปะเนี่ยมึงบอก
นะคะ ทุกคนเขาก็ผ่านวิกฤตกันมาหมดทุกคน
กูอยู่คนเดียวอย่างปะเนี่ยฮะ
จนประสบความสำเร็จได้อะ
นี่ไม่ไหวเลยไม่ไหว เดี๋ยวผม
เออ นะคะ
หา
เพราะเขาเกิดจากการเรียนรู้
ก่อน อยากดูปี้รถตำรวจ
แล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อจะให้เขาไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ดูว่าเราจะสู้ซุปเปอร์คาร์ไหวหรือเปล่านะครับผมกับปอร์เช่
วันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จใช่ไหม เราหาไอดอลเลยใช่ไหมเราก็ไปเรียนกับครูบาอาจารย์ในโลกออนไลน์เนี่ยที่สอนกฎแรงดึงดูดอะที่เขาประสบความสำเร็จมีเยอะแยะ
ปอร์เช่อะไรไม่รู้นะฮะ มาครับผม พร้อมลุยทุกเมื่อนะ นะบอกเลย
เราก็ไปเรียนรู้
อย่ามาตามนี่พร้อมไฟทุกเมื่ออยู่แล้วนะครับผมมา
หรือเรียนรู้กับพี่นิดก็ได้พี่นิดสามารถ
ที่
สอนให้คุณขายของออนไลน์ขายดีขายเป็นเลยจากประสบการณ์ตัวเองค่ะนะคะกล้าการันตีเลยว่าถ้าคุณมาทำกับพี่นิดนะคะพี่นิดไม่
ตู้ วัน เลโก้หมายครับจังหวะนี้อย่ามาตามออกตัวได้เปรียบครับผมสับสามสับสี่สับห้าสับหกสับเจ็ดสับแปดสับเก้าสับสิบโอ้โหรถมีสิบเกียร์นะเนี่ย
ไม่เทไม่ทิ้งคุณแน่นอนถ้าคุณเรียนรู้กับพี่แล้วคุณลองเอามาไลฟ์สด
ไปครับจังหวะนี้ถ้าเข้าเส้นชัยไปแล้ว เอาไอ้นั่นไปไหนอ่ะมันไปไหนของมันนะไม่ใช่แล้วซุปเปอร์คาร์วิ่งผ่านไปไม่ใช่
เอาไปไลฟ์สดต่อหรือเรียนกับแม่คุณสิตาเรียนปุ๊บเอาออกมาแบ่งปันเลย
มันน่าจะหลับอยู่นะ
ยังไงคุณก็ขายได้ค่ะยังไงคุณก็ขายดีค่ะนะคะ
เขาออกตัวไปแล้วมันน่าจะหลับอยู่นะทุกคน
หรือว่าคุณไม่น่าถนัดที่จะออกหน้ากล้อง
เออโห
คุณก็โพสต์ค่ะ
รถอย่างแรงนะรถอย่างแรงเฮ้ยซูเปอร์มีรถตำรวจด้วยเหรอ
โพสต์แคปชั่นคุณจะเข้าใจว่าวิธีการโพสต์ขายของอะไรเขาคิดเขาแค่
เฮ้ยเอาเอาจริงดิเฮ้ย
เขาคิดแคปชั่นเขาโพสต์กันแบบเนี้ยคุณก็จะทำได้แบบเนี้ยนะคะไม่ยาก
ถ้าซูเปอร์เป็นรถตำรวจนี่คันอื่นนี่คือแบบไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
เราต้องเรียนรู้ค่ะ เราต้องรู้จักเรียนรู้เพิ่มเติม เพราะว่าเข้าใจไหมในมหาลัยหรือว่า ในโรงเรียนอ่ะพี่นิดจบแค่มสามค่ะครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนวิธีการหาเงินนะ
โอ้ย ตูดกู ซูเปอร์สามพันเลยว่ะทุกคนนะ
แต่พี่นิดโชคดีนะแม่พี่อ่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง ยอดยอด
ค้าขาย เราก็ได้ความรู้จากการที่
กดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้เลย
ความมั่นใจของแม่ที่เดินค้าขายตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราเห็นแม่ทำ
ตกทีเหรอ
เราก็เลยกล้าทำทุกคน
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ทีนี้ก็เลยกล้าทำตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ
อย่างเงี้ย ถ้าถ้ารถตำรวจเป็นซูเปอร์นะ ต่อให้ขับซุปเปอร์คาร์ก็โดนตามได้อะ
พอมาขายออนไลน์พี่ก็แบบเรียนรู้
เอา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 เพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ก็ไปดูดาราเน็ตไอดอลเฮ้ยเขารีวิวสินค้ายังไงวะทำไมมีคนติดตามเป็นล้านๆ
อยู่รถครับ แม่รถสวยรถสวย
เขาพูดจาเขาน่ารักแบบไหน
ชมชมหน่อยชมหน่อย
เราก็ไปดู
รถสวยเนี่ย
ขอแบบนี้ เอาแบบนี้เลยได้ไหม
ใจแล้วกัน
เอาดังๆเนี่ยมีคนติดตามเป็นล้านๆคนแบบนี้อะไรเงี้ย
นี่สนใจสนใจ ไอ้ที่รถสวยกันเนี่ย
คุณเข้าใจไหม
รถสวยจริงนะเฮ้ยมีคนขายนะห้าแสน
ทำอาทิตย์ละครั้งยังดังได้เลยค่ะทุกคน
ซื้อเลยไหมเราอ่ะ
เนี่ยเราทำ วันละคลิปหรือบางทีวันละสี่ห้าคลิป
ตังมีสามสิบล้านนะ น่าจะซื้อได้อยู่
อาจารย์ของพี่นิดนะคะ อาจารย์เสกสรรเด้งมาทุกวัน
นี่มีคนเอาตัวแรงมาขับว่ะทุกคนนะ
เด้งมาวันละสิบคลิปค่ะ
ได้มาขาย
ย้อนเราบอกอีหลีว่า อยากดัง
ไอ
อยากมีรายได้เยอะต้องขยัน
เลกีล่าใช่ไหม
ย้อนระวังสิล่ะแต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูอาจารย์นะ
รู้จำชื่อยี่ห้อไม่ได้ว่ะ ช่วงนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับความจำเริ่มจะปลาทองเนี่ยก็คือแบบว่า
พี่ทำช่อง YouTube เป็นนะคะก็เกิดจากเรียนรู้รู้เรื่องอะไรเนี่ยจากอาจารย์เสกสรรแล้วก็มีลูกศิษย์ของอาจารย์เสกสรร
จำอะไรไม่ค่อยได้เนี่ย ตอนนี้เราก็มา meeting กันนะครับโดยไม่ได้มัดมัดมัดหมาย
หรือคนอื่นที่เขา มาแบ่งปันเกี่ยวกับวิธีการ
โดยไม่ได้มัดโดยไม่ได้นัดหมายด้วย
ทำช่อง YouTube อ่ะพี่ทำเป็นเพราะนั้น
โอ้ยมีคนเพิ่มผมเป็นเพื่อนอีกแก
เรียนรู้ตั้งสองอาทิตย์
จัดไปครับผม
แล้วได้ทำช่อง YouTube ปัจจุบันเนี่ยคือลุยเลยค่ะ
พร้อมที่จะเป็นเพื่อนทุกคนอยู่แล้ว ขอให้แอดมาแล้วกันนะ
ว่างก็ทำลง YouTube
แข่งเฟี้ยวฟ้าวนะรถแต่ละคันนะแรงจริงแรงจริงเฮ้ยเดี๋ยวผมผมอยากแข่งนะ
ดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่น ทำไม่สนใจใครด้วยเพราะเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องทำสิ
มีรถไม่ต้อง มีรถ มาจอดโชว์เฉยๆไม่ได้นะมีรถมันต้องแข่ง
เราบอกกับตัวเองแบบนี้ค่ะ
มาสุฟ้ามา
เราต้องรู้จักเรียนรู้
นี่ชาร์จชาร์จชาร์จ
เห็นไหม
ดูซิว่ารอบนี้เราจะไหวหรือเปล่านะครับ
ห้าข้อเนี้ย ที่มันทำให้เราอ่ะไม่อยากจะประสบความสำเร็จ
เฮ้ยเขา burn ยางกันยังไงวะ
แต่ถ้าเรารู้จัก
เรา burn ไม่เป็นอ่ะ burn ยางยังไงวะ
ทิ้งพวกนี้ไปอ่ะ ทำมากทำน้อย
กด burn ยางยังไงเยอะปะเอ้ย burn ไม่เป็น
ยังไงก็ประสบความสำเร็จเราต้องเชื่อมั่นเชื่อใจแล้วว่า
ไหวแล้วผมจังหวะนี้
เราประสบความสำเร็จได้แน่นอน
ออกตัวก่อนครับได้เปรียบ
ยอดขาย หรือว่า ยอดไลค์ยอดคนติดตาม
ออกตัวก่อนไม่ก็ไม่ได้เปรียบอยู่ดีนะ
เราก็ต้องเติบโต
ก็แพ้อยู่ดีนะฮะนี่ไง
สักวันอ่ะมีคนที่เขาอยากเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือใครที่อยากได้ความรู้อ่ะ
ออกตัวก่อนนะแต่แพ้ อะไรวะ
ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเขาต้อง search มาหาเราเจอ
ถามก่อนเขา burn ยางกันยังไง ไม่รู้เขา burn ยางกันยังไงนะ
คิดไปอย่างนั้นค่ะ
อ๋อผมขับขี่อยู่มั้ง
เราก็จะมีทุกวันเนี้ยในคลิปใน YouTube สังเกตของตัวเองเลยนะบางทียอดดูคนดูเยอะไม่ดูจากเพื่อนที่อยู่ในใน
ขับขี่อยู่ไงมันก็เลย burn ไม่ได้นะครับ เออถ้าอย่างนี้มันถึงจะ burn ได้
ในการติดตามที่ทำให้เราเชื่อว่าจะมีคนสาธารณะที่เข้ามาดูเราอะ ขนาดทำคลิปเกี่ยวกับการออมเงินไว้อะมีคนดูเยอะมากอะทุกคนอาจจะไม่ได้มากดไลค์ให้เราแต่เขาเข้าไปดูเยอะเนี่ยก็คือได้ยอด
ตัวนี้บอกซีรีเลีย มันคนละ burn แล้ว เอ้ย
การดูแล้วนะ
ใจเย็นๆมันคนละ burn
ต่อให้เขาไม่กดไลค์ให้เราแต่ว่า แนะนำค่ะนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดครั้งเดียวกด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิดอะได้มาเป็นแสงสว่างนะคะช่วยแม่ครูสิตาแล้วก็
เอาน้ำมันหมดแล้ว
ช่วยให้
พยายามจะท้าทุกคนแข่งนะ
ลูกศิษย์ลูกหาของพี่นิดอะ
เราเกิดมาเพื่อแข่งอ่ะ
คนที่เขาอยากจะมีรายได้มียอดขายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าได้สำเร็จอะให้เขาได้เจอพี่นิดนะคะใครที่ติดตามใครเจอที่พี่แชร์มาใน Facebook ลูกค้านะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าไปกด ติดตามกด subscribe ให้ครั้งเดียวนะคะอ่ะ พี่นิดก็ปรารถนาหลักแสนนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะคะ
นี่โอเคครับเขาบอกว่าปรับให้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังแล้วกดเบรกเพื่อเร่ง
อ่าอนาคตนี่จบการแบ่งปันนี้แล้วจะก็มีจะขายหลายอย่างเลยแหละนะคะ
อยากท้ายรถตำรวจ
ตอนนี้ให้ก่อน
ข้องใจอยู่เหมือนกันว่าไอ้รถตำรวจมันจะแรงจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยว
นี่ขายหลายอย่างค่ะนะคะ ขายทุกส่วนของชีวิตของร่างกายแล้วกันแต่หลักๆคือขายกระเป๋าหลักทรัพย์นั่นแหละนะคะ
นี่เรา burn ไปแล้วเรา burn มันยัง
มีทุกอย่างของร่างกายค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมามีเงินเหลือเก็บขอให้ทุกคนประเทศไทยต่อไปนี้ค่ะที่ได้เจอกันชีวิตมั่งคั่งมากขึ้นนะคะคิดบวกเข้าไว้ค่ะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะนะคะ อีกเดือนนึงอีกสามหนึ่งในสามเดือน ชีวิตเราอ่ะมั่งคั่งมากขึ้นแน่นอนถ้าเชื่อนะคะในกฎแรงดึงดูดค่ะนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กดติดตามช่อง Brianna Secret Club อย่าลืม